ค่ะสวัสดีครับแชมป์ตลอดกาลแชมป์
ยอด ยอดเลย
รอรอบนี้เดี๋ยวฉันเตือนคุณนะฉันเตือนคุณ
สุดยอดเลย
ยอดเลย
ไหว้ครูนี่
เออผมจะเตือนคุณนะ
พกไปได้แล้วนะ
คุณคุณเจอปุ๊บคุณต้องทันทีเลยนะแล้วคุณถ่ายรูปนะ
อ่า
มันลงเลย
โอเค
ผมจะรีบไปให้ครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้
โดนติดบังคับ
มันไม่ค่อยดีอาจารย์ว่ามันไม่ค่อยดีแล้วปีนี้
อ๋อ
เออ
อุ๊ยอยากเห็นจังเลยว่าของของรางวัลที่คุณจะนำไปฝาก เอฟ ซี ตัวยงของคุณพี่สุภชัยนี่คืออะไร
เคยสัญญาไว้แล้วไงก็เป็นยันสี่ใบนั่นแหละ
เอ้ย อ๋อ
ยันสี่ใบ
อ่า
กงล้ออัศน
อะไรอย่างนั้น
ียันเหวินช่าง
เหมือนช่าง
ครับ
ยันจักรวาลแล้วก็เติม
อะไรประมาณนั้น
เต็มเต็ม
เต็มสมบู
อะไร
สมบูรณ์
รณ์
ครับเอ๊ยยังอยู่เปล่าวะ
โอ้ตายละ ฮะ
ยังอยู่ไหมเอออยู่แหละเดี๋ยว
มีสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีใช่ไหมตกลงมีไม่มี
ตกลงคุณคุณเอาชุดที่คุณติดแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่แบบ
ไม่ไว้ที่เขาเหรอ
ไอ้ที่คิดว่าจะมีจะมีจะมีไปไปดูเอ๊ะมันหายไปไหนแล้ว
ไม่ครบ
อ้าวหายไปไหน
วะ เออเดี๋ยวรอ
มีนะ
อ่ารอรอรอไม่เกินยี่สิบเก้า
เออเออ อ่า <laughs> อีกกี่วันนี่เขาขอบคุณแล้วนะ พี่พี่ต้อง
ขอบคุณ
พี่
มาทวง
มากครับ
พี่ขอบคุณผมพี่ไม่เข็ดอีกแล้ว
ด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
พี่ต้องมาทวงด้วยนะคืออย่ายิ้มอย่างเดียวเลย
เออ
ไม่ไม่การทวงเขาคุณแตง
เออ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 
เออ
สวัสดีครับ
เออแล้ว
เออเออ
จำ
คุณแตงพูดอะไรต่อ
จำผมได้ไหม เออ
อึ้ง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 
ผมผมสุภชัยไงอ๋อ
อ๋อ
เออ
ผมลืมอีกแล้วพี่
เอออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่ตาโตก็จะมีสำหรับลุงต้องเตรียมไปนะเดี๋ยวไปเลือกว่าลุงจะเจอ
เออ
เอฟ ซีตัวยงคนไหนใช่สมมุติเจอคนไหนก่อนให้คนนั้นอ่าอย่างนี้
เอฟซีพี่เยอะ นี่เนี่ยเนี่ยดูแผงคอเต็มเลยเนี่ย
เอ้ย เอ้ยต้องมีรหัสลับป่ะนึกออกป่ะอย่างสมมติพอเจอกันปุ๊บอย่างอย่างพี่สุภชัยเขามาเจอคุณใช่ไหมว่าเป็นเอฟ
นี่ ครับ
ซี คุณแตงเนี้ย
คุณแตงคุณแตงคุณ
ครับ
ก็ต้องมี password คุณแตงยุคเก้าอย่าง
แตง
อ่า
นี้เอ อเขาจะได้รู้ใช่ส่วนของลุงนัทเนี่ยก็ต้องมีมี
ได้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 
password เช่นคุณนัท เอ่อ เอฟ ซี ตัวยงค่ะเอออย่างนี้เดี๋ยวของพี่ตาโตก็มีให้ เอฟ ซี ตัวยงเหมือนกันกระเป๋าสิบสองราศีอะไรอย่างนี้
ไอ้นี
นี่ดูก่อนวันนี้ยังไม่มาวันนี้ยังไม่มา
่ ครับ
มา
กำลังสั่งผลิตอยู่
เออ
<laughs> ทีนี้มาคุยกันถึง เมื่อวานเราตามฮวงจุ้ยที่ไอ้ลายขัดแตะเนี่ย
ครับ อืม
เออ นะลุง ลายขัดแตะเมื่อวานใช่ป่ะวันนี้ขอเป็นภาคต่อเนื่องเหมือนกันจะบอกว่า
ใช่ใช่วันนี้เลย
วันนี้เป็น ภาคกระจก เนี่ยมันจะดูยากหน่อยเพราะว่า จำได้ป่ะเนี่ยมันทุกคนเนี่ย
โห
เออมันเป็นลายกระจกที่วันนั้นเราไปเจออ่ะ
ฮารุฮารามากเลยนะ
เขาเขาตกแต่งความฮารุฮาราในผนังบนผนัง
ครับ
ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นผนังทางเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาตกแต่งด้วยกระจกยังไม่พอมันเป็น ลายตัด ลายคริสตัลอ่ะเขาพี่คุณรู้เป็นคริสตัลหรือเปล่าไม่รู้ทีเนี้ยมันมองไม่เห็นเลยนะเท่าที่เห็นเนี่ยคือ
ครับ
พี่ตาโตถ่ายรูปมาว่ามันมีคนยืนอยู่
และตรงลายตัดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนมีดเหมือนกันนะพี่นะเหมือนคมมีดเหมือนกันนะ
มันก็ มันก็ตัด ตัดสลายเลยอ่ะเนี่ยนี่มีคนยืนอยู่นะลุง
ใช่ ครับ
แต่ว่าโอ้โหเนี่ยแยกเป็นส่วนๆเลยดูดิดูดิดูดิเอออันเนี้ยเนี่ย
อืม
ไอคนที่ยืนอยู่ในข้างในนี่พี่ปะวะ
ก็พี่เป็นคนถ่ายไง
<laughs>
แน่นอนอยู่แล้ว
เออเอาเอา
เออ
เอฟ ซี ดูกันแล้วหวั่นไหวไหม
เอาคือ คือ ผนังที่เป็นกระจก
อืม
มันก็เสียหายอยู่แล้วในในระดับหนึ่งก็คือหมายความว่ามันเกิดการสะท้อนภาพออกไป
ครับ
อือฮึ
ยิ่งถ้าเกิดกระจกผนังกระจกนั้นมันอยู่ตรงข้ามกับบานประตูห้องหน้าต่างเนี่ยก็คือเสียหายแล้วหรือตรงกับช่องประตูห้องน้ำเนี่ยพลังก็รั่วไหลหายไป
อืม ค่ะ
แต่ในกรณีเนี่ยมันเพิ่มอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่ามันมีการเรียกว่าเหมือนกับกัดทรายเซาะร่อง
โอ้โห
ให้มีเป็น เรียกเป็นเส้นแบบ ลายตารางเงี้ยนึกออกไหมเป็นลายตารางเงี้ย
อืม ครับครับผม
ซึ่งวิธีการเนี่ยมันเป็นวิธีการที่เรียกฮวงจุ้ยของบ่อน พวกบ่อนคาสิโนเขาชอบทำแบบเนี้ยเป็นกระจกที่แบบว่าเป็นลายตาราง การทำเป็นลายตารางเนี่ยมันจะเกิดที่คาดอยู่สองเรื่องคือมันเป็น
อืม
X cross อย่างหนึ่ง เรื่องที่สองคือมันทำให้ภาพที่มันปกติถ้าเกิดเป็นกระจกธรรมดาจะเห็นแบบเต็มตัวที่คุณตาโตบอกเมื่อสักครู่
ครับ
อืม
แต่พอเป็น X cross หรือแบบเขาทำลายเซาะร่องหรือกัดทรายแบบเป็นแถบใหญ่ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ตัวคุณเนี่ยมันก็มันจะถูกตัดเฉือนออกไป
โห
มันจะไม่เต็มตัวนึกออกไหมบางคนศีรษะหายบางคนสะพายแล่งซ้ายบางคนแขนขาดหายไปบางคนท่อนล่างหายไปอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นพิฆาตภายในบ้าน
อืม
นะฮะพอพิฆาตแล้วภายในบ้านแล้วคุณเดินผ่านทุกวันทุกวันหรือคุณผนังเนี่ยไปอยู่แบบอย่างเช่น ใกล้โต๊ะอาหารโต๊ะทำงานคุณเนี่ยเสียหายหมด การงานเสียหายหมด
ทุกอย่างถูกตัด ฉีกขาด
ใช่ใช่ใช่
พลงพลังไอ้อย่างนี้นะมีผลต่อพลังด้วยนะไม่ใช่แค่ภาพที่มันสะท้อนออกมา
ใช่
อืม
คุณไปทานข้าวนี่ก็เสียหายทั้งโต๊ะอาหารโดนตัดทำลายหมดละโต๊ะทำงานถูกตัดทิ้งทำลายหมดกลายเป็นที่เรียกว่าอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นึกออกไหม
ครับ
อืม
ตัวร่างกายไม่สมบูรณ์สภาพโต๊ะไม่สมบูรณ์พื้นที่ภายในไม่สมบูรณ์ก็ถูกคำว่า X cross ลายบนพื้นกระจกเนี่ยมันตัดไป
อืม
เพราะนั้นสิ่งนี้มันเกิดกลายเป็นแบบพิฆาตแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะที่บ่อนเขาทำเพราะว่าเขาต้องการดักคนไว้ไงให้ขาดพลังไม่สามารถเอาชนะบ่อนได้เขาเลยต้องทำสิ่งพวกพิฆาตเนี่ยดักตลอดเส้นทางไว้
อืม อืม
แต่ในบ้านเราไม่สามารถทำเช่นนั้นได้
ค่ะ
มันจะเป็นความเสียหายที่เรียกว่า เกิดอยู่ทุกวินาทีไม่ได้บอกเกิดเป็นทุกวันนะนะเกิดอยู่ทุกวินาทีเพราะว่าเราอยู่ภายในบ้านเราเอง
อืม
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้บางคนเนี่ยเราเคยโดนคำถามที่ว่าเฮ้ยแค่เนี้ยมันมันส่งผลในทางฮวงจุ้ยเสียได้ขนาดนั้นเลยเหรอทั้งทั้งที่ตัวเขาเอง คือ เนี่ยตาโตกำลังจะอธิบายคุณแตงกับคุณนัทว่าเขาเข้าใจว่า คงคิดว่าไอ้การที่มีรูปลักษณ์แบบเนี้ย มันจะต้องส่งผลไปถึงบนร่างกาย
อืม
เขาไม่คิดว่ามันแค่ส่งผลไปเหมือนกับว่าเป็นพลังที่มองไม่เห็น
อืม
ครับ
เข้าใจความรู้สึกไหมว่าไม่เห็นผมก็ไม่เห็นเจ็บเนื้อ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
เลยอะไรเงี้ย
เข้าใจ เอายกตัวอย่างก็เหมือนที่ท่านอาจารย์มักจะเกี่ยวพวกเราฟัง
อ่ะอ่ะ ค่ะ
บอกว่าคุณมีมือถือ
เออ
แล้วพลังมันมา
อ่า
คลื่นมันมาแต่คุณไม่เคยสัมผัสว่ามันโดนตัวคุณไง
อืม
เออ
แต่ทำไมมือถือคุณรับได้
เออ
หรือคลื่นวิทยุทำไมรับได้ทีวีทำไมถึงเปิดได้นึกออกไหม
อืม อือหือ
เช่นกันก็เหมือนกับพลังมันมีมาจริงแต่คุณเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องฮวงจุ้ยเพราะฮวงจุ้ยท่านอาจารย์ย้ำเสมอว่าพลังเนี่ยมันมีทั้งอย่างมาจากบนฟ้า ใช่ไหมพลังของคนเราเองคือพลังคนเหมือนเราเคลื่อนตัวไปพลังก็เคลื่อนตัวตามเราไป
อืม
ครับ
อ่า
นะเหมือนกับในหนังจีนเนี่ยไหมที่เวลาแบบฟิวปุ๊บมันจะมีอะไรเออแบบเป็นเส้นทางตามไปผมก็
ฟิวเลยนะฟิวเลยนะ
พลังลมปราณ
เออ
เอออย่างนี้ก็เรียก
พลังชี
เออ
เขาก็มีพลังดิน แต่คราวนี้บางคนพอไม่ได้เรียนตรงนี้อันนี้ไม่เข้าใจอย่างที่คุณตาโตบอกว่าอ้าวทำไม
ก็
มันจะสัมพันธ์กับอะไรกับพลังอะไรเยอะแยะไปหมดไม่เห็นรู้สึกเลยว่าเกิดความเสียหายใดๆ
อืม
ครับ
อืม
เออครับ
คือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีวิวัฒนาการอย่างหนึ่งที่มันเช่นจับพลังความร้อนมันก็จะเห็นเป็นสี
อ่า
ส้มๆ
สีแดง
แดงส้ม
เออ
ส้มๆหรือกระทั่งไอ้ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินอะไรอย่างนั้นน่ะซึ่งพลังมันจะมาในรูปแบบนั้นซึ่งเขาก็จะมีวิวัฒนาการในการจับ
ๆอ่า ครับครับใช่ ใช่
ให้เห็น
พิสูจน์ให้เห็น
พิสูจน์ให้เห็นมากขึ้น
ใช่ ใช่
เออเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้เนี่ยคุณมองอาจจะยังมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าจริงๆปรมาจารย์เรารุ่นก่อนๆเนี่ยเขารู้ถึงความเป็นไปของพวกมันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ต้องใช้เครื่องเลย
เออ
เออ
เหมือนที่เขาเรียกว่าฝึกลมปราณในตัว
อ่ะใช่ใช่ใช่เออพวกจักระ
อืมอืม
อ่าฝึกจักระใช่ใช่ฝึกจักระในตัว
อะไรอย่างนี้ เออ อ่ะอ่ะทีนี้มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งวันนี้เราตามท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยให้ลูก
นะ
ครับ
ศิษย์รายหนึ่งแล้วเห็นเป็นเคสเก่ามาก
อ่าใช่
ยังมีอยู่ไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักคือถ้าไม่มี
ไม่มีแล้ว
อ่ะถ้ามีก็แนะนำเป็นความรู้
แล้ว ถือว่า ให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยฮวงจุ้ยมันมันเดินทางมาถึงวันนี้เนี่ยถ้าไม่ทั้งตั้งแต่รุ่นของอาจารย์เนี่ยหลายร้อยปีมาแล้วเอาแค่รุ่นเราเนี่ยเราถ้าเราไม่เห็นเนี่ยแสดงว่าคุณก็โห ท่านอาจารย์สอนฮวงจุ้ยมานานมากแล้วเรายังโชคดีที่เราได้เห็นอันเนี้ย นี่เรียก
เจดีย์ทองวิษณุยันตรา
อืม มันมันมีรูปลักษณ์อย่างนี้นะเดี๋ยวให้ลุง
อ่า
จริง
ค่อยๆอธิบาย
จริงๆรูปลักษณ์เช่นนี้มันมีอยู่จริงอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย
อ่าฮะ เนี่ยพอเวลามอง
อ๋อ
อ่ามองจากด้านบนลงมา
ถ้ามองจากด้านบนจะเป็นอย่างนี้อันนี้มองจากด้านข้าง
ใช่ ใช่ พอมองจากด้านบนลงไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นลายยันบันดาลา
อืม
นะแต่พอดีเป็นสีทองไงอาจจะมองยากหน่อย
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยายให้ดูอ้าวนี่
อ่า
แล้วมันอ่าเพชรชิ้นนี้ เป็นยังไงพี่ความสำคัญ
เพชรชิ้นนี้คือ
พลังจักรวาลรุ่นแรกๆ
เป็นเอ่อเป็นพลังที่แบบว่าดึงพลัง
เลยนะเนี่ย
จากฟ้าจากดินเนี่ยเข้ามารวมตัวกัน
อืม
นะฮะและท่านถือว่าเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่สูงสุดแล้ว
อืม
มันเป็นตัวแทนของภูเขาได้
ครับ
ท่านก็เลยย้ำว่าไปตั้งในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นยุคปากพอดี
อื
อืม
ท่านก็กำหนดว่าไปตั้งในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ม
เป็นตัวแทนของภูเขาอย่างหนึ่งเพราะรูปแล้วเป็นเจดีย์ด้วย
อืม
ครับ
ก็ได้ คำว่าเป็นเจดีย์พอเป็นภูเขาบางครั้งภูเขาเห็นไหมว่าภูเขาลักษณะเนี่ย มันมีมันเป็นปลายแหลมใช่ไหม
ค่ะ
เป็นธาตุไฟ
ครับ
พอธาตุไฟเราไปอยู่ในทิศ ธาตุดินก็ไม่ได้เสียหาย
ก็เสริม
อ่าก็เสริมมันไป
อือฮึ
ครับ
อ่าเนี่ยมี เอฟ ซี บอกว่าเจดีรุ่นนี้คือมีด้วยก็คือสมัยก่อน
อืม
มีอยู่จำนวนไม่มากนะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเสียดาย
ไม่มีแล้วครับไม่มีตั้งนานแล้วฮะอันนี้ไม่มีตั้งนานแล้ว ส่วนใหญ่คนที่จะครอบครองได้ต้องเรียนมาตั้งแต่ปีอะไรอ่ะห้า
ห้าสองนู่น
ห้าสองห้าสาม
ห้าห้าศูนย์เลยนั่นแหละ
ประมาณนั้นแหละ
อ่าทีนี้คือที่ตาโตจะเอามาบอกว่าเห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่มีแล้วแล้วท่านอาจารย์เนี่ยนำมาให้พวกเราใช้
หมดแล้วหมดเลย
ถ้าเราถูก ก็คือพลาดอาการ
<laughs> คือ
อาการเดียวกับแซกีอ่ะ
ใช่
เออ
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่างอย่างชิ้นนี้เนี่ย
ค่ะ
คือคนรุ่นใหม่จะมาหานี่ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีเนี่ยหนูถึงได้ถามลุงเนี่ย
บางคนบอกโอ้ผมอยากได้มากอ่ะก็ไม่มีแล้วนะ
ใช่
ไม่มีแล้ว
เออมันของบางอย่างนี่อย่าง
ผมยังไม่ทันเลย
คือเคล็ดของท่านอาจารย์บางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็น limited แบบจำนวนไม่ได้มากมายเป็นเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นนะ
คือเหมือน ท่านปั้นขึ้นมาเองอ่ะออกแบบมาเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาไว้มาเอง
ของบางอย่างเนี่ยมีแค่ร้อยชิ้น
เออ เนี่ย
ผมจำได้สมัยก่อนผมยังจะประมูลเคล็ด
มีประมูลด้วยเหรอพี่
อืม
ใช่ใช่ประมูลผมประมูลพวกเคล็ดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแบบท่านจะบอกมีแค่ชิ้นสองไม่เกินไม่เกินสิบชิ้นแหละ
อ่าฮะ
เออยกมือกันน่ะ
อ๋
เออ
ยกมือกันน่ะ
เขียนตัวเลขอาจารย์บอกให้เขียน
อ
ใช่ให้เขียนตัวเลข
ตัวเลขส่งให้อาจารย์อ่าน
ใครมากที่สุดได้ไป
ถูก ก็ได้ไป
ได้แล้วก็ไล่ตามลำดับมา
โอเค
ถูก
ตอนนั้นมันอย่างนั้นจริงๆนะไม่ใช่แบบคุณมีตังค์แล้วจะได้ของทุกชิ้นของท่านอาจารย์ไม่ใช่
จริงจริง ตอนนั้นรุ่นรุ่นที่ลุงประมูลเนี่ยตอนที่อาจารย์ยังสอนอยู่ทางฝั่ง
นู่นฝั่งนู่น
เอ่อพระรามเก้าอะไรนี่ใช่ไหม
อ่าครับอ่าใช่ใช่
โอ้ทาวน์อินทาวน์เหรออ๋อ
เออ
นั่นแหละ
เหรอ
นั่นเลยนะ
ใส่ตัวเลขในกระดาษ
โอ้
ถูก
แล้วส่งขึ้นไปท่านอาจารย์ก็จะอ่านอ้าวใครมากสุดอ่า
เนี่ย
ได้ไปก่อนอ่าอย่างเงี้ย
อื ม
ใครใครก็ลองลองลงมาถ้าเกิดมีห้าชิ้น สูงอันดับห้าอันดับแรกก็ได้ไปคนก็ไป
คนที่หกอดไป
เออ
ใช่อย่าง
โอเค
นั่นแหละ
เช่นนั้น
ก็นำมาเล่า
เพราะฉะนั้นเคล็ดของอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นของตกแต่งอย่างหนึ่งที่มีคุณค่านะ
อืม
ถูก
คือบางคนตอนนั้นจะคิดไม่ถึงเนี่ยแต่พอปัจจุบันนี้เห็นแล้วแบบโอ้มันน่าน่าเก็บสะสมมากเลย
ใช่จะเสียดายถ้าไม่มี
ใช่ เสียดายถ้าไม่มีบางคนก็เสียดายเลยโอ้เสียดายนะที่ตอนนั้นฉันไม่ทำอย่างนี้
อ่า
ครับ
ใช่
เพราะนั้นถึงปัจจุบันนี้ก็แล้วแต่นะ เคล็ดบางชิ้นของท่านอาจารย์ที่ตอนนี้เริ่มหายากผมบอกได้เลยนะ มือผู้ประถม
อืมอืมที่เป็นรูปอย่างนี้
อืม
วัตถุมงคลแปด
อ่ะ
มือประถมนี่มีประวัตินะ
เพราะเป็นมืออาจารย์เองใช่ไหม
<laughs> มือของท่านอาจารย์เอง
เออ
มือน้อยนะอันนั้นนะ
ใช่มือของท่านอาจารย์เองนะเพราะนั้น แบบที่เรียกว่าต้นแบบเนี่ยมือผู้ประถมนี่คือมือของท่านอาจารย์เอง
อืม โอ้
นะแล้วก็เคสสิบสองราศีนี่ก็ท่านอาจารย์ออกแบบเอง
ท่านปั้นเองนะออกแบบเอง
อ่าท่านสร้างแบบขึ้นมาเองเลยนะเพราะมันมีเคล็ดหลายอย่างอย่างเช่นวัตถุมงคลแปดที่ไปหาซื้อตามที่อื่นไม่มี
อ่าอ่า ไม่มีไม่มี
เจดีย์ห้าธาตุด้วยใช่ไหม
เจดีย์ห้าธาตุก็เหมือนกัน
อ่า
ด้วย
เป็นของที่แบบว่าไม่ใช่ไปหาซื้อตามเลยนะเยาวราชอะไรเงี้ยไม่มีเพราะเป็นเคล็ดเฉพาะจริง
อืม อืม
อืม
only at อาจารย์มา
ๆใช่เพราะฉะนั้น
อ่า
ถึงบอกว่าอย่างแค่สิบสองราศีบอกโอ้โหผมต้องซื้อสิบสองตัวเลยเหรอ
อ้าว
อ้าวก็มันชื่อเป็นสองราศีแล้ว
สะสมสิ เออ
คราวนี้อย่างที่บอกไงว่าคุณเริ่มจากราศีคุณก่อน
เออ
เดือนแรก
จ้ะ
ครับ
อืม
เอาราศีคุณก่อนนะ
อืม
อืม
พอเดือนที่สองก็ คู่ครองคุณ ภรรยาหรือสามีราศีของเขาก่อน
อืม
ค่ะ
อ่าพอเดือนที่สามก็ราศีของลูกก็ไล่ไปเรื่อยๆพอครบหนึ่งปีคุณได้สิบสองราศีพอดีครบถ้วนเลย
อืม ถูก
อืม
คือคุณอาจจะไม่เป็นต้องแบบซื้อทีเดียวสิบสองราศีก็ได้อ่าผมบอกให้
ใช่ ถูก อืม
วิธีการคนสมัยก่อน
ค่ะ
ไม่ประทานโทษ คนที่เรียนในยุคแรกๆบางท่านที่ที่งบไม่พอเขาก็
ก็ทำแบบนี้
ค่อยๆค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไป
ค่อยๆเก็บสะสมใช่ผมก็เรียนว่าค่อยๆเก็บสะสมไปนะ
อืม อืมค่ะ
ก็เลยอยากบอกว่าเคล็ดทุกชิ้นของท่านอาจารย์เนี่ยมีคุณค่า ถึงแม้ว่าจะเลยมาเป็นสิบยี่สิบสามสิบปีแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
อืม
มันก็ยังใช้งานได้
ครับ
ค่ะ
แต่คุณต้องมีวิธีที่เรียกว่าล้างพลังทำความสะอาดอยู่เป็นประจำแค่นั้นเองครับ
อืม ค่ะ อาจจะโตนึกถึงสมัยรุ่นเกจิอาจารย์รุ่นตอนสมัยคุณแม่แล้วยังเด็กๆอยู่ก็จะอาการเนี้ยเหมือนแบบทุกคนก็จะไปเช่าบูชา
อ่าใช่
ใช่
ในวันนั้นเนี่ย จะ ไม่มีมูลค่า
จะดูแบบธรรมดามาก
เหมือนสมัยนี้นะ
ร้อยบาทห้าสิบบาท
เออ
เออประมาณสมัยนี้นะแค่อย่างเหรียญเนี่ยโอ้โห
อะไรเงี้ย หลักหมื่นแล้ว <laughs> บางอย่าง
แต่ก่อนเนี่ยร้อยหนึ่ง
เออ
ใช่ร้อยเดียวเป็นหมื่นเป็น
ตอนนี้หมื่นจริงอย่างที่ลุงบอก
ใช่
หมื่นแล้ว
เออตามนั้นมาทีนี้ลุงมีอะไรเพิ่มเติมก่อนที่จะไปถึง
ครับ ให้คุณแตงเลยให้คุณแตงเลยนี้
ของคุณแตง อ่าช่วงของคุณแตงคือฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หมา
อ่า อันนี้ขออัญเชิญนะครับอัญเชิญโอวาทของพระสมเด็จพระญาณสังวร
อัญเชิญ อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
การดุว่าตำหนิติเตียน
อือฮึ
ผู้ที่สมควรได้รับการดุว่า เป็นการช่วยเหลืออบรมบ่มนิสัยให้เขาเป็นคนดี
อื
หมายถึงว่าถ้าเราเห็น
ม
คนที่สมควรดุ
อืม
หรือสมควรตักเตือน
อืม
อืม
เราก็ควรเราก็ควรจะ
บอกกล่าวเขา
บอกกล่าวเขา
อืม
อย่าปล่อยผ่าน
อืม
อืมเพื่อให้เขากลายเป็นคนดีได้
อืม
แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง
ใช่
อ๋อ
พระเราบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงถือว่าเป็นทานเป็นธรรมเป็นธรรมทานด้วยเรื่องพวกนี้
อ๋อ
เออ
นะ
นี่ไงพี่ตาโตทำประจำเลย
ครับเป็นยังไงครับทำอะไรครับดุ
เออดุ
โอเค
เป็น
อืม
เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมทาน
ถึงว่าล่ะทำทานทุกวัน
ศีลบริสุทธิ์ทุกวัน
ทำทานทุกวัน เออ
เออ
ทะเลาะให้ไปทะเลาะทะเลาะกับยามบ้างทะเลาะกับ
เออ
ไม
ไม่ใช่คุณ
เออ
่
ไม่คุณยังบอกว่าทะเลาะ
ดุเออ
เออดูดูดูเออ
ตักเตือนให้ตัก
ตักเตือน
ดูดู
เตือน
ให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้
ทำงานดีๆนะทำงานดีๆนะเออทำงาน
เออ
ดีๆเอ
ดีๆนะ
เป็นการตักเตือนไงเป็นธรรมทาน
อหรือกระทั่ง
ใช่ใช่
ใช่หรือกระทั่งลูกศิษย์บางคนจะทำฮวงจุ้ยลังลงลังเลคิดมากซับซ้อนมาอีก
คิดเยอะ อืม
อาจจะต้องดุบ้างตักเตือนบ้าง
ดุ ถู
อืม
อ่า
ก
เป็นธรรมทาน
เขาเรียกว่าตบตบให้เข้าทาง
เออ เป็นธรรมทาน
ครับ
อืม
เออมีที่เห็นไม่ดุใครเลยนี่คือท่านอาจารย์นะ
เอออาจารย์
เออ
ท่านไม่ดุ
ไม่
ไม่ดุ
ที่ท่านไม่ดุเพราะท่าน
เป็นธรรมทานอีกเปล่าเป็นเป็นทานอีกอย่างหนึ่งป่ะ
คือ ไม่ใช่ คือท่านอาจารย์เนี่ยท่านฝึก ท่านนั่งสมาธิจนถึงขั้นที่เรียกว่า
อ๋อ วาจาสิทธิ์
ใช่ท่านจะให้ร้ายกล่าวที่แบบเป็นโทษคนเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเป็นปากไปปากตามนั้น
ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
คือท่านเนี่ยท่านฝึกจนถึงระดับนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะต้อง
อ่า
นิ่งเนี่ยท่านจะนิ่ง
อันของเราก็คือเป็นกัลยาณมิตรต่อกันละกันคือบางทีเราไม่ได้บอกเขาเขาก็ไม่จับไม่ปรับปรุงตัวสักทีเรายังไม่ต้องฝึกถึงขั้นอาจารย์
ครับ ใช่
อ่าแต่ถ้าเกิดว่า
อย่าให้ผมฝึกถึงขั้นอาจารย์เพราะว่าจะไม่สนใจเลย
<laughs> เออ
เออเพราะถ้าเกิดถ้าทีมงานฝึกทุกคนเดี๋ยวทีมงานจะไม่สนใจเลย อาจจะปล่อยผ่านเลยหัวเราะลมเย็นลมพัดเย็นดีอะไรเงี้ย
ไม่แต่มันจริงๆเออแต่จริงๆอะถ้าคุณมีคนคอยตักคอยเตือนคนคอยว่าคอยชี้
เออ
อืม
ไอ้ความผิดนั้นๆอ่ะคุณจะได้มีโอกาสปรับปรุงแก้ตัวแก้ไข
ครับ
เอาความที่บางคนเนี่ยคือเขาวิสัยทัศน์ ก็อาจจะ ไม่ได้กว้างไกลจากประสบการณ์ที่เรามีพอเราสอนไปบอกไปอ่ะมันน่าจะดีขึ้น
อืมอืม
เอออ่ะทีนี้เรา ช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วที่อยากจะเน้นย้ำวันนี้วันที่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
วันนี้สามสิบเอ็ด
วันที่มีฤกษ์ดีที่สุด
วันนี้อ้าววันนี้เลิกดี
ทำการมงคลได้ทั้งวัน
ใช่ใช่
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ตั้งเคล็ด
อืม
ย้ายเคล็ด
อ่า
ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาต่าง
ครับ
อ่า
ๆในเคล็ดที่ท่านอาจารย์ได้ให้พวกคุณทำอย่างเช่น
อืม
อ่าฮะ
ติดยาครูก็สวดมนต์ได้
อืม
อ่า
อืม
ค่ะ
นะนั่นน่ะคุณทำเลยหรือบางคนยัง ยังไม่ตั้งเคล็ดอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณทำวันนี้ก็ได้แล้ว
อืม ค่ะ
นะท่านอาจารย์บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีทั้งวันเนี่ยคุณสามารถ
อืม
ทำเคล็ดอธิษฐานขอครูบาอาจารย์ช่วยได้ทั้งวัน
ครับ
นี่นะใครยังแบบโอ๊ยตายแล้วไม่ได้เตรียมตัวเพราะวันนี้จะทำอะไรคุณ
ไม่ต้องเตรียมตัว
คุณคุณ
ตั้งจิตอย่างเดียว
ตั้งจิตเลยแล้วแล้วก็เอาเอาสักอย่างก็ได้
อืม
ใช่อย่างเดียวอย่างเดียว
หยิบเหรียญไหมเอาหยิบเหรียญหยิบแบงค์
เออ
เออ
ไปหาภาชนะแล้วก็ใส่ใส่ไว้เป็นอ่างสมบัติคุณ
อธิษฐานถ้ามีเงินมีทองเออทำไป
ครับ
อ่า
ใช่
ตามนั้นแล้วก็เอ่อเรื่องไหว้ครู
ก็ย้ำกันอีกที
อ่า
อ่ะ
ก็ย้ำกันอีกทีว่า เราจะเริ่มลงทะเบียนกันเนี่ย นะ ตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไป เรื่อยไปแล้วก็ส่วนเวลาที่เขาเรียกว่าพิธีทางสงฆ์ที่ว่าสมภาร ไม่ใช่ประทานโทษครับสมโภชพานครูผมเอาสองคำมารวมกัน
ตกใจ
เจ้าอาวาสมาเลยนะเมื่อกี้
นึกถึงสมภากินไก่วัดเลย
มาเลยนะ
เออนึกถึงสำนวนเลย
อ่า ก็คือ พิธีสมโภชพานครูพานไหว้ครูเนี่ยจะเริ่ม
ครับ
ป๋าเขาจะบอกว่าเริ่มเช้าๆดีเป็นมงคล
ใช่เพราะว่า ทำอะไรทำแต่เช้าเช้า
เออ
ปกติงานบุญมันก็เริ่มเช้าๆนะ
คุณก็ไปกันแต่เช้าอยู่แล้ว
เช้าเออ
เออ
ยังไงจะรอตื่นนอนไม่ใช่
ก็คือประมาณสักเจ็ดโมงเนี่ย
ครับ
เออ
หรือเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย
ครับ
คือคือที่เราเราเราบอกเวลาเหลื่อมๆเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ย คือคือป๋าลอนเนี่ยเขาจะดูว่าหนึ่งพระภิกษุสงฆ์ท่านมาถึงประลัมพิธียัง
อืม
อันที่สองบางทีป๋าลอนเขาจะดูจำนวนคนที่มาว่า
ครับ
ไปทานข้าวอยู่หรือยังหรือว่ากลับเข้ามาในเต็นท์ประลัมพิธียัง
อ่า
ถ้ามาได้แบบจำนวนพอสมควรแล้ว
ก็
ป๋าลอนก็จะเริ่ม
ก็เริ่มสวดได้
อ่าเริ่มสวดได้พระอาจารย์เขาจะเริ่มสวดไป
ครับ ครับ
อืม
พอสวดไปถึงประมาณสักใกล้ๆเพล เราก็ต้องนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ท่านเนี่ยไปฉันเพลก่อน
ไปฉันก่อน
อืม
อ่าพอท่านฉันเพลเสร็จเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละระหว่างนี้พวกทีมงานก็จะไปตั้ง โต๊ะตั้ง พิธีของท่านอาจารย์ที่เตรียมครอบครูให้พวกเรา
อ่า ครับ
อืม
เพราะนั้น ท่านอาจารย์หมาจะทำพิธีครอบครูเนี่ยกับศิษย์เนี่ย จะเริ่มอยู่ในช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงครึ่ง หรือไม่เกินเที่ยงเนี่ย
อืม
อืม
ช่วงเวลาประมาณนี้ หลังจากนั้นคือ ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ชายเข้าพิธีก่อน ตามด้วยผู้หญิงคือผู้ชายปีนี้ประมาณสองร้อยหกสิบคน
อืม ครับ
อืม
ผู้หญิงประมาณสี่ร้อยยี่สิบคนประมาณนี้นะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยประมาณนี้ก็รวมแล้วประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบ วันหนึ่ง
ครับ
ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบคน
อืม
อ่าพอผู้ชาย ทำพิธีครอบครูเสร็จก็จะเดินไปอาบน้ำมนต์ก็จะเจอคุณแตงคุณแตงช่วยดูแลตรงส่วนนั้นอยู่พอ
ครับ
เสร็จจากอาบน้ำมนต์ปุ๊บคุณกลับบ้านได้เลย
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะเตรียมการว่าช่วงบ่ายบางคนต้องเดินทางไปต่อเครื่องบินไปสนามบินไปอะไรคุณก็ประมาณช่วงนี้ได้แต่โดยที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่
จากสถิติที่เราอาบน้ำมนต์ที่ที่
บ่ายสอง
ที่แต่ละปีที่ผ่านมา
งานเอ่อรวมทั้งงานที่เวลาอาบน้ำมนต์ของ งานที่ปีใหม่เอ่ยตรุษจีนเอ่ยหรืองานบุญต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยการอาบน้ำมนต์เนี่ย ไปได้หลายคนพร้อมกันไม่ได้ไปตัดทีละคนเหมือนสมัยก่อน
ใช่ อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการอาบน้ำพร้อมกันได้ทีละห้าคนสิบคนขึ้นไปเนี่ยพิธีจะเสร็จไวมาก
ครับ
อย่างผู้ชายเนี่ยสองร้อยคนเนี่ยผมว่า
แป๊บเดียว
สี่สิบห้านาทีก็ครบแล้ว
อืม
อืม
นะส่วนผู้หญิงสี่ร้อยคนเนี่ยผมก็ว่าไม่เกินสองชั่วโมง
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเริ่มกันจริงๆประมาณเที่ยงเนี่ยนะ บ่ายสองบ่ายสองครึ่งไม่เกินบ่ายสามก็เสร็จพิธีหมด
ใช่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 
ใช่ประมาณนี้
เนื่องจากว่าหลายๆคนก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้ท่านอาจารย์ทำเหมือนกับรางน้ำมนต์
ใช่
ใช่
ไว้ให้แล้วก็เดินห้าห้าคนเออ
เดินเข้าไปได้หลายๆคนเออเดินเข้าไปได้หมดเลย
คือสมัยก่อนที่ต้องเล่าเท้าความคือรุ่นแรกๆเลยเนี่ยจะอยู่ในในตู้
ที่วัดล้านตอง
อยู่อยู่ใน
อยู่ในซุ้ม
ในซุ้มใน
อยู่ในอ่า
เออซุ้มเฉพาะ
ซุ้ม
อยู่ในกรอบกรอบเดียวอ่ะกรอบ
แล้วอาบได้ทีละคนเอออาบทีละ
เออ
เดียวเลยแล้วก็น้ำก็มาช่องเดียวเลยอ่ะไปยืนไปยืนในช่องน้ำเทปึ้มอ่า
คน เออช่องเดียวอาบทีละคน
ถูก
จบออก มันใช้เวลา
ใช่
นานมาก
สามถึงสี่ชั่วโมงเลย
ทีนี้มันก็ต้องอยู่แต่ละคนด้วยกว่าจะอธิษฐานกว่าจะอ้าปากก่ว่าจะสระ
ใช่ ใช
บางคนบอก
หัวกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เดินเข้าไปปุ๊บน้ำไหลแล้วค่ะยังไม่ได้ยืนรอน้ำเลยบางทีแบบมันมีปัญหา
อ่า อ่า อ่า
ใช่
เออ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคืออย่าลืมนะด้วยความเมตตาของท่านอาจารย์เนี่ยทุกวันไหว้ครูเนี่ยจะกี่วันก็แล้วแต่ ท่านอาจารย์ก็มีเมตตาว่านำเคล็ดมาลดราคาให้ลูกศิษย์ ไม่ว่าจะคนมาจากต่างประเทศเอ่ยคนในประเทศเอ่ยเนี่ยมา
ครับ
สามสิบถึงกี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวขอถามห้องเพชรหน่อย
กันหมด เออ
สามสิบสามสิบ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อัญมณีห้า
ขึ้น
เลย
สิบ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
อัญมณีห้า
อันนี้คุณคุณต้องไปดู
อัญมณีห้าสิบ อืมเขาจะมีป้ายไว้ข้างหน้าว่าอะไรที่ลดเท่าไหร่อืม
เออไปดูที่ห้องเคล็ดจริงๆ ห้องเคล็ดที่สัญจรเนี่ยก็เรียกห้องเคล็ดสัญจรใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือห้องประชุมที่อยู่ข้างๆ
ใช่
ห้องสัมมนา
ล็อบบี้เออห้องสัมมนาเดิมนั่นแหละ
เดินเข้าไป
เดินเข้าไปก็ไปเจอคุณอาบน้ำเสร็จแล้วไหว้ครูเสร็จแล้วก็เดินไป
อ่า
ชม
ดูซะเพราะว่ามันมีเคล็ดหลายอย่างที่คุณต้องใช้กันนะ
อ่า
หลายๆคนรอคอยแหละ
ใช่แล้วผมบอกเลยว่ามันช่วยคุณประหยัดงบได้มากเป็นความเมตตาของ
เออ
อืม
มีการมาถาม
อาจารย์คุณหมอ
เออทีมงานเมื่อไหร่อาจารย์จะลดราคาอีกอ่ะผมก็ตอบไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกแล้วนะ
ไหว้ครู ไหว้ครู บอกแล้วนะ
พี่ไปเลย
คุณคุณทราบแล้วนะว่านอกจากไหว้ครูแล้วคุณต้องไปซื้อเคล็ดด้วยนะ
เออ
อืม
เออไม่ใช่ว่าคุณรีบกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวคุณพลาดโอกาสกลับไปแล้วกลับมาใหม่ไม่ทันเออ
ไหนๆก็มาแล้ว
ใช
อืม
่
เป็นโอกาสสำคัญที่คุณมีโอกาสแล้วก็ต้องรีบ
ครับ
ดำเนินการ
อืม
ครับ
อ่าโอเคงั้นก็เป็นอันว่าเข้าใจกันเดี๋ยวเราไปเจอกันวันนั้น
อืม ครับ
เอ่อเพียงคุณมีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่มีศรัทธาไปไหว้ครูแล้วเข้าสู่ราชวัตรนั้นก็ถือว่าวันนั้นคุณได้มีการแสดงความกตัญญูแล้วแหละแต่ทั้งหมดคนที่จะเข้าได้ก็คือที่ลงทะเบียนมาแล้วมีชุดพานขันครูนะคนนอกๆเนี่ยไม่ได้ให้อนุญาตให้เข้าไป
ครับ ครับ ความกตัญญู ต่อครูบาอาจารย์ ใช่ คนที่ลงทะเบียนในวันนั้นไม่มีแล้วนะเพราะว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีเดินมา
จำนวนชุดไหว้ครูเนี่ยเต็มจำนวนตามคนที่ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียน
ใช่ใช่
ปีนี้ไม่มี
ไม่มีมาเผื่อ
ไม่มีเผื่อ
ไม่มีหน้า ไม่มี
เต็มจำนวนหมดแล้วพันสี่ร้อยกว่าคน
อืม อ่า
เต็มหมดแล้วครับไม่มีมาลงบอกว่าจะขอวันนี้ได้ไหมหรือไปหน้างานไม่มีหมดสิทธิ์ครับ
อืมค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะจะประสบความสำเร็จในการทำฮวงจุ้ยทุกๆสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ที่จิตใจ แล้วก็ความคิดที่บริสุทธิ์แล้วก็แน่วแน่ด้วย
ครับ
ครับ
อ่ะงั้นก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่วันพรุ่งนี้เราอ่า
ครับ
แล้ววันต่อๆไป
ยังจะเห็น และวันต่อๆไป
ใช่
ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ